วันนี้ได้เช่ามาอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ได้มาพร้อมกันทั้งหมดห้าองค์นะครับ มีคนเอามาปล่อยนะครับนี่ นี่เป็น เอ่อ พระหูยานะครับจปรนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสามอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะจะมีราคาหน่อยนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงก็หลักร้อยต้นๆนะครับ เนื้อนวะก็ พันนะครับ พันบวกลบนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับนี่ครับ เนื้อนวะนะครับ ส่วนมากจมูกจะแตกนะครับนี่ผิวนวะแบบนี้ ดูง่ายนะครับนี่ แตกแขนจะแตกนะครับ จะช่วงนี้จะมีรอยจิกนะครับนี่รอยจิก จะมีรอยจิกนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสามปีลึกนะครับพิธีใหญ่นะนี่ครับพระหุยา จะมียี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่ออกโซน สีทูโทนนะครับ โซนสีทูโทน ข้างหลังมีสองเดือยนะครับ มาพร้อมกล่องอย่างนี้ แบบนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับ ต้องสวยจริงๆครับ แล้วต้องติด พิมพ์ยอดนิยมนะครับยี่สิบห้าศตวรรษถึงจะแพงครับ นี่เป็นเนื้อชินนะครับ นี่เป็นพิมพ์สังคติจุดครับเนี่ยครับ ตรงจีวรเนี่ยมีจุดนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆในตาขวาจะมีเส้นขีด มีเส้นเชื่อมกันนะครับ มีคราบปลวกขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นพระลือหน้ายักษ์ของหลวงปู่แหวนนะปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ องค์นี้สวยนะครับ จมูกโด่งมากเลยนะครับเนี่ย จมูกสุดบล็อกเลยนะครับ จะมีเส้นท้องหนึ่งเส้นนะครับเนี่ย มีรอยครูดตรงคางเนี่ยครับ พิมพ์พระขนาดพิมพ์พระจะประมาณนี้ครับ สามนิ้วมือนะครับ สามนิ้วมือเราเนี่ยนี่ โพคมๆนะครับ มีเส้นวิ่งตามโพเนี่ยครับ เนี่ยนะ เส้นวิ่งยาวขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับพัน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 ร้อยบวกลบเนี่ยครับ อ่า แล้วแต่ความสวยเลยนะครับ ถ้าลือนายักษ์ชมพูแหวนนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธชินราชหล่อชินราชนะครับของหลวงปู่วิเวียวัดดวงแขนะครับ จะมีตอกโค้ดเนี่ยนะครับเนี่ยจำโค้ดมันอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เบอร์ตะไบ เนี่ย โอเคครับเผื่อใครมี แบบนี้ครับมีสามสี่องค์สองสามองค์เนี่ยครับก็ add ไลน์ส่งรูปมาให้ดูได้ครับยินดีรับเช่านะครับ ถ้าองค์เดียวจะไม่คุ้มนะไม่คุ้มค่าส่งครับ ในแบบนี้พี่ก็ส่งมา ห้าองค์เลยนะครับ โอเคครับ